เหนื่อยไหมคะ มีใครเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ไม่เหนื่อย <laughs> จ๋า เหรอ <laughs> ปิ๊บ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  ทีนี้จะให้ยายขี่ไหม ให้ยายขับนะตา ให้ยายขับให้นะ ได้ค่ะ หนูหนูจะให้ยายขับไหม อ่าตาเล่ลงนะ เออ <laughs> เออภาษาไทยอีสานวันละคำค่ะ ยายจะเป็นคนพา ออกเองนะ
โอเค
ค่ะ
พี่พลอย นั่งนั่งอ่ะ
นั่งมันจะตก
ไปโตโต
ถ้ามันเกี่ยวตกก็เจ็บนะ
โอเค โอเคนะ
โอเค
โอเคค่ะ อ่าทุกคนอยู่ในความสงบ ร้องร้องเพลงชาติให้ยายฟังก่อน
ไม่จะได้เอามือไม้
พี่พลอยร้องเป็นไหมคะ
ร้องเป็นไม่ได้
ร้องเป็นไม่ได้ไม่ใช่ร้องก่อนยายถึงจะพาไปร้องเพลงชาติไทยก่อนประเทศไทย เอา ประเทศ
ฮักคอกไอเทนำมือมามาได้จะเจอาเจเงนะ
หักคอยทิ้งดีกว่า
ฮักคอยเท่งฮักคอฮักคอยเท่งฮักคอฮักคอฮักคอ ไปแล้วยายพาไปนะยายพานะ เอาตา ตาจับนะ ยายจะพาไปแล้วนะ
ฮักคอไอเทนำมือบาบาแต่ว่าว่าบุเว
อะไรนะ
ตือมาบาไอ้ยี่เวเวเอาเวผมไม่เห็นเลย
เออนั่นไงอย่างนั้นน่ะสิ
ดูมันนั่งเว้ยเอาไปนั่ง
ตาวาง
ตา
ตาวางเลย นั่นดูกล้องนะตาดูได้เนี่ยหนูก็กล้องหลังนี่
มันเวไม่ไม่ตกเจ้าไม่โดนอย่างนี้อะไร
เดี๋ยว วิธีขึ้นรถ จับดีๆนะ อ้าวกดตรงนี้ให้ยายเอามือออก หนึ่งสอง <laughs> ทำไมหนึ่งข้อมันมันค้ามึงนี่มันได้ขึ้นว่าได้ <laughs> ยายไปดีหนึ่งสอง โอ้โห ขึ้นง่ายอ่ะ
ยางแตกพอดีจักรยาน
เออ ดีนะกางขาออกกางขาออก เออ ตาดา
เพชรอย่าไปดีเพชร
โอ้ยายของปะวะ โอ้โหยาย กายสัก ยี่สิบรอบละ
รอบไหนรอบจากนี่ไปนี่นี่ เอาหารอบก่อนงั้นพอเถอะ
ปวดขาเหรอ
อ่ะอันนั้นก็เอาเมื่อกี้กันก็เขาลงยิ้มเหรอครับนี่ลงยิ้มนี่ไกลบ้านเขา ยี่สิบ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ้านดีกว่าโอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ย เหนื่อยมากเลยอะ
ฟังเสียงเศร้าพี่น้องบ้าน
เหนื่อย โอ้ ตายตายตายลงค่ะ ลงค่ะ ไม่ไหวเลยอะ อ๋อสลับกันพ่อ โอ้ย อ๋อสลับกัน
โอ้น้องเพชรก็เก่งแต่ว่าขึ้นเองเลย